ชื่อสุนทรีค่ะ เป็นคนหูตึง ศูนย์น่ะฝันมานานและอยากไปต่างประเทศ แต่ว่าไม่กล้าบินไป กลัวด่านตรวจคนเข้าเมืองค่ะ กลัวเขาจะถามเดี๋ยวจะตอบไม่รู้เรื่อง
ชื่อเต๋อค่ะ เราสองคนขอโบกไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
แกว่าพี่ส้มฉุนเป็นยังไงบ้างวะ
ก็ดี แต่พี่เขาชอบพูดข้างๆหูฉันว่ะ
บ้า แกมันหูตึงหรอก
เวลาขับรถขึ้นที่สูงๆแบบเนี้ยหูอื้อเปล่า
หูไม่อื้อ สุนหูตึง หรือว่าเขาจะแอบชอบเราวะ
ที่มันขับรถเล่นแบบนี้ชอบไหม
ชอบจริงๆเหรอ อุ้ย
แว่นน่ารักจริงๆ
นี่พี่จีบหนูเหรอ แต่ฉันว่าพี่เขาอ่ะชอบเอาหน้ามาใกล้ฉันนะ
ชัดยังเนี่ย
ชัดเลยจุกรู
แหม ก็แกสายตาสั้นนี่ ความรักนี่มันจะเอ๋ยเนาะ
วันนี้เราไปไกลหน่อยนะ
โอ้ย ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ห่างกันแค่คันเกียร์เอง
อือหือ ตึงโป๊ะแต่เช้าเลยนะ ตึงตึงตึง
พี่ส้มฉุนมีอะไรอยากบอกเต๋อหรือเปล่าอ่ะ ไม่ต้องคิดมากนะ ไม่ต้องเกรงใจ คุยกันได้คุยกันได้ เต๋อรับได้จริงๆ มันเรื่องจ๊ะจ๊ะนั่นน่ะ
จ๊ะจ๊ะอะไร
แหมก็มีกันอยู่แค่สองคนนะเนอะ กลัวอะไรกลัวอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวนั่งหลังให้ก็ได้นะ
เฮ้ย โทษโทษโทษไป
เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรานั่งหลังเอง
อ๋อ เออโอเค
เอา ลงมาดิ ลงมา
อยากนั่งหน้าปะเนี่ย
เปล่า
แต่เมื่อกี้แกเป็นคนบอกฉันว่าแกจะนั่งหลัง
รถมันมี2ประตู เฮ้ย
อ้า
ชน
ไงพี่
มันเป็นยังไงไงน้องเขาอะ
แปลกดีแปลกดี
อ๋อชอบของแปลก
โอ้แต่เช้าเลยนะพี่ พี่รถทับหมาป่ะเนี่ยปากถึงเป็นแบบเนี้ย ผมอะรู้นะว่าน้องเขารู้ว่าผมคิดอะไร
อยากระบาย
บอกแล้วไงพี่ไม่เข้าใจหรอก นี่
เออว่ะกูไม่เข้าใจมึงว่ะ
บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึก
บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึก ดีใจสักเท่าไหร่ มากแค่ไหนก็ไม่รู้ คนคนเดียวที่ฉันเฝ้ารอ กลับมาเห็นเขาอยู่ ข้างข้างฉันใช่เธอจริง จริง
ฉันว่าเผลอๆพวกเราคิดกันไปเองป่ะว่า เขาอะไรกับพวกเราทั้งคู่
ก็ฉันบอกแล้ว
บอกตอนไหน
แกยังดี ฉันน่ะออกตัวแรงมากด้วย โคตรอายเลยตอนเนี้ย
บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึก ดีใจสักเท่าไหร่ มากแค่ไหนก็ไม่รู้